อ่าแนะนำตัวหน่อยฮะ
ต้นนะครับ ตากล้องเรซซิ่งนะครับ
คุณต้นตากล้องเรซซิ่ง
ใช่แล้วครับก็
คันนี้เป็นรถที่ใช้งานประจำเหรอ
ใช้งานทุกวันเลย อันนี้คือคือคือเป็น Ford Ranger นะครับ
อ่า
แล้วก็ใส่ทำชุดแต่งปั้น part ขึ้นมานะครับ เป็นสไตล์แบบ Pandem ข้างหน้าก็เป็นแบบเขาเรียกว่าเอ่อสไตล์
อ่า
Mustang
อ่า
อ่า เป็นสไตล์ Mustang หน่อยอะไรเงี้ยครับ
คันนี้อยู่กับพี่มันนานแค่ไหนแล้วอะ
โอ้คันนี้แม่งตั้งแต่ ออกรถอ่ะปีสองพันสิบสองอ่ะ
อ่าฮะ
ก็สิบจะสิบปีแล้วเหมือนกันมั้งเก้าปีจะสิบปีอยู่แล้ว
ตั้งแต่สมัย Ranger ใหม่ๆอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ Ranger ออกใหม่ๆเลยจำได้ว่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นคันที่สองของกรุงเทพเลยนะถ้าจำไม่ผิดนะ
หมายถึงว่าเป็น Ford Ranger คันที่สองของกรุงเทพ
น่าน่าน่าจะเป็นคันที่สองตั้งแต่แบบตั้งแต่ยอดจองคือผมจองตั้งแต่ตอนที่แบบ ยังไม่มีคือเราเรายังไม่เคยเห็นรถเลยอย่างนี้ดีกว่า
อ่า
จองก่อนเลยเพื่อนบอกว่าโอเคอะไรเงี้ยตอนนั้นยังเป็น ที หก นี่เราก็มาแปลงหน้าทำชุดแต่ง
อ่า
อ่าจริงๆที่แรกก็ทำเป็นชุดแต่ง Raptor แล้วก็ตอนหลังก็เปลี่ยนเป็นแบบเป็น
อ่าฮะ
Mustang มาต้องการแบบฉีกให้มันไม่เหมือนใครนะครับ
อ่า
ประมาณนี้แหละ
แล้วแล้วทำไมถึงถึงเริ่มมาปั้นชุดแต่งอ่ะพี่
คือจริงๆแล้วมันเป็นที่มาที่ว่าแบบเราก็ชอบแต่งรถอยู่แล้วเนาะแล้วก็เมื่อก่อนก็คือแข่งเคยแข่งรถด้วย
อ่าฮะ
แล้วก็ตอนหลังก็มาเอาดีเรื่องถ่ายรูป
อ่า อือฮึ
ก็เลยพอมีรถไว้ใช้งานจริงๆจริงๆหลักๆมันมาตั้งแต่ตอนน้ำท่วมแหละ พอน้ำท่วมห้าสี่เมื่อก่อนตอนนั้นจะใช้แจ๊สจีอยู่
อือฮึ อืม
หลังน้ำท่วมปุ๊บขายแจ๊สทิ้งซื้อหาอยากได้รถกระบะคันนึง ก็เลยแบบเออกระบะยกสูงดีกว่า มันน่าจะแบบเฟี้ยวกว่า ก็เลย
อืม
Ranger ออกพอดีก็เลยจองแล้วก็ซื้อ แล้วก็ลองมาแบบสเก็ตเล่นๆวันนั้นมันเป็นที่มาเลยคือที่แรกก็แบบว่าคิดว่าแบบเอ๊ะมันเราไว้ทำของเราคนเดียวอะทำเหมือนเหมือนเหมือนปั้นชุดแต่งของเราคนเดียว
อืม อืม
ก็เลยลองเอารูปนั้นไปโพสต์ดูกลายเป็นว่ายอดจองมาสามสิบชุด
อืม
หลังนั้นก็เลยกลายเป็นธุรกิจเลย
อ่าฮะ
อ่าก็เลยกลายเป็นธุรกิจไปเลยก็เลยทำทำขายด้วย
อ๋อ ตอนที่ทำออกมาทำขายด้วย อ่าฮะ
อ่าตอนนั้นเป็นชุดเป็นเป็นชุดแต่งของเป็นสไตล์ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์
อ๋ออันนี้ก็คือ prototype ของของอันนั้นหรือว่าไง
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ฉีกตัวนั้นเนี่ยตอนนี้ขายดีไปทั่วโลกแล้ว
อ่าฮะ
เจ้านู้นเจ้านี้เอาไปก๊อปกันหมดแล้วแต่ว่าทุกวันนี้เราก็เลยฉีกก็เลยล่าสุดก็ไปปั้นให้มันเป็นแบบ
อ่าอ่า
Mustang เพราะว่าอย่างว่าเขาว่าฟอร์ดนะคนก็ต้องมองไปถึงแบบรุ่นใหญ่ซุปเปอร์คาร์คือเป็น Mustang ถูกไหม
อ่า อ่าฮะ
เราก็เลยแบบว่าได้แรงบันดาลใจจากพวก Mustang จี ที ห้าร้อย
อ่า
แล้วก็เลยปั้นให้มันเป็นสไตล์นี่แหละให้มันฉีกจากคนอื่น
อ่าอันนี้ยังออกแบบเองป่ะ
ใช่ครับก็ดีไซน์เองหมดทุกอย่างเลยก็คือจะดีไซน์ในคอมก่อน
อ่า อ่า
อ่าครับผม
แล้วใครจัดการให้พี่
ก็ตัวนี้เนี่ยปั้นที่ K Stand Shop
อ่าฮะ
อ่าที่กี K Stand K Stand เป็นคนดูแลให้ปั้นชุดแต่งให้
ครับ อืม
นะครับนั่นแหละประมาณนี้
อ่าแล้วก็สีก็นะ
สีก็ เอส อาร์ ซี อยู่แล้วแน่นอนนะครับนะแต่ตามแต่วันนี้ยังไม่ได้ล้างเลยสดๆ
ครับ โอเค ดูหน่อยพี่มันแตกต่างยังไงบ้างกับตัวธรรมดาอย่างอ่ะฝากระโปรงแล้วแหละหนึ่งชิ้น
ครับตัว ฝาโปร่งก็จะเป็นสไตล์ Raptor
ครับ
สไตล์ Raptor ก็คือจะมีแบบ อันนี้คือใช้งานได้จริงนะ ระบายความร้อนมีน้ำเข้าได้ปกติมีถาดรองน้ำอะไรเรียบร้อย
อือฮึ
นะครับ แล้วก็
กระจังหน้า
เอ่อกระจังพวกนี้มันมาเป็นมันมาเป็นชุดมาเลย ก็จะมีแค่ลิ้นเนี่ยเป็นคาร์บอน
อือฮึ
อ่าครับผมไฟหน้าก็เป็นตัว Ranger Raptor อ่าก็โมมาหมดแล้วให้เป็นแบบตัวตัวคันละล้านเจ็ดอ่าโมมาเรียบร้อย
อ่า อ๋อเหรอ อ่าอ่าอ๋อเหรอเราสามารถเบิกไฟเลน
ได้ อันนี้อันนี้เป็นไฟ
เบิกไฟของแรปเตอร์มาใส่
เป็นไฟเอเวอเรสต์แล้วโมไส้ข้างในให้เป็นให้เป็น Ranger Raptor ได้
อ่าเหรอ
ก็หมดใช้งบไปเกือบเกือบสามหมื่น
ไม่มีอะไรเดิมแล้วนี่อย่างเงี้ยถูกป่ะ
ก็จริงๆเราไม่เดิมแล้วนะแต่เครื่องก็ไม่เดิมแล้วเครื่องก็
อ่าฮะอ้าวครับนี่คือไฟเอเวอเรสต์ที่โมให้เป็นไฟแรปเตอร์
ถูกต้องใช่ครับก็ใส่ครีม
อ่าฮะ
Mustang ด้วย แล้วก็โมโคมจากโคมที่ปรับไม่ได้ข้างในคราวนี้ปรับสูงต่ำอะไรได้หมดเลย
อ่า
มี day มี daylight มีไฟวิ่งอะไรก็ตาม option เลยเดี๋ยวนี้ก็จะมีคนทำเยอะแยะเลยครับผม
อ่าฮะ อ่า อลังนี่ข้างๆนี่โป่งนี่สุดๆมากนะครับ
โป่งนี่สไตล์อ่าสไตล์ Pandem เลยก็เราเราอยากให้มันได้สไตล์กึ่งกึ่ง
อ่าฮะ
rocket กึ่งกึ่ง Pandem อะไรอย่างเงี้ยเราก็
อันนี้ออกมาประมาณกี่นิ้วอะพี่
โอ้โหดูดิจากตัวรถเดิมคืบหนึ่งนะประมาณคืบหนึ่งเนี่ยประมาณคืบหนึ่ง
อือฮึ อ่า อันนี้ต้องใส่ล้อหน้ากว้างเท่าไหร่
โอ้โหตอนนี้ตอนนี้ใช้ สิบสอง นิ้ว แล้วก็ออฟเซ็ตลบสี่สิบสี่
อ่า
คือโอ้
ครับ
ใหญ่กว่าเดิมเยอะอะอย่างนี้ดีกว่าใหญ่กว่าเดิมผมค่อนข้างโอเคเลย
ครับ ล้อเป็นอะไรเนี่ยพี่
ล้อเป็น Cosmic ครับ จากพี
อือฮึ
พี Super Wheel
อ
ล้อ Cosmic ก็เป็นล้อไทยที่โอ้ตอนนี้งานกำลังมาแรงว่างั้นเถอะ
ื ม
แล้วก็ราคาจับต้องได้
นะฮะ อ่าอ่า
ไม่แพงจนเกินไป แล้วชอบตรงที่ว่าออฟเซ็ตมันลึกดี
อ่าฮะ
อ่านะครับประมาณนี้
เดี๋ยวกันนะฝากระโปรงแล้วก็อันเนี้ยชิ้นเดียวกันถูกไหมกันชนกับกระจังหน้าคือชิ้นเดียวกัน
กันชน ใช่
ไม่ได้แยกกัน
ไม่ได้แยกกันเลยเหมือนกันเลยนะครับ
อ่าฮะ ก็คือชิ้นสองชิ้นนะครับแล้วก็โป่ง
ใช่ ใช่โป่งก็โป่งก็คือติดกับชุดไอ้นี้ไปเลย
หน้า
คือเวลาใครจะเปลี่ยนปุ๊บก็เปลี่ยนยกแก้มเลยถอดแก้มเดิมออกใส่แก้มนี้แทนเลย มันมาทั้งเส้นอย่างนี้เลย
เหรอ
ใช่
ทุกวันนี้ชุดนี้ยังมีขายอยู่ไหม
มีขายครับก็ยังมีขายแต่ตั้งแต่ทำมายังขายไม่ได้เลยสักชุด
เหรออ๋อยังมีอยู่เหรอพี่
<laughs> เพราะนี่มันเป็นใช่เพราะนี่ผมทำผมทำโมขึ้นมาเลย
อ่าฮะ
อ่าผมทำโมขึ้นมาเลย ก็ใครสนใจก็ใส่ได้
อ่า
หรือว่าใครอยากจะใส่เฉพาะกันชนหน้าอย่างเดียวกับรถเดิมโดยไม่ต้องใส่โป่งก็ได้เหมือนกันเพราะเราทำมารองรับอยู่แล้ว
เท่าไหร่พี่อ่ะราคาสงวนราคา
ถ้าถ้ารวมชุดโป่งชุดหนึ่งก็รวมทำสีก็หกหมื่นห้า
ก็ไม่แพงนี่
ไม่แพงหกหมื่นห้า
ก็คือได้ฝากระโปรงหน้าอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยป่ะ
อ๋อไม่ไม่แต่อันนี้เฉพาะชุดแต่งรอบคันฝาโปร่งอีกต่างหากฝาโปร่งก็
อ่า
Raptor อย่างนี้ก็อยู่ประมาณหมื่นเจ็ด
อืมเบ็ดเสร็จก็
ก็ไม่แพง ก็ตีไปแปดเก้าหมื่นนะประมาณนี้แหละ
กำไม่แสนหนึ่งอ่ะ
อ่าถ้าจะทำสีของน้าด้วยประมาณแสนหนึ่ง
เผื่อ เหรอ
อ่าสีของน้าก็จะแพงกว่านิดนึง
อ่า
แล้วเก็บรายละเอียดให้
ครับ
ข้างหลังก็จะเป็นแบบเป็นชุดครอบ เป็นชุดครอบด้านข้างไปเลยนะตรงนี้ก็ยังใช้
ก็คือยังเป็นกระบะเดิม
ยังเป็นกระบะเดิมทุกอย่างก็ชุดครอบเลย แต่อันนี้ของผมเนี่ยยึดไปเลย
นะฮะ
คือยึดแบบฝังน็อตข้างในไปเลย มันจะได้ด้วยความแข็งแรงด้วย
อืม อ่าฮะแต่ดูชิ้นใหญ่เหมือนกันนะพี่เนี่ยเดี๋ยวต
โอ้ใหญ่เนี่ย
ั้งแต่นี่เลยนะตั้งแต่กระบะหัวตั้งแต่นี่เลยนะ
ใช่ โอ้ชิ้นใหญ่มากใช่ชิ้นใหญ่มาก
จนถึงท้ายเลยนะครับนี่เห็นปะ
ใช่ แล้วก็สร้างมิติให้กับตรงไฟท้ายไฟท้ายก็ใส่ไฟแต่งนิดนึงแค่นั้นเองนะครับแค่นี้เอง
อืม
ก็หล่อๆได้ แต่ว่าคอนเซ็ปต์ต่อไปอย่างที่บอกก็คงก็คงจะเปลี่ยนล้อเล็กลงแล้วก็โหลดลงมาแอบๆหน่อย
ครับ
มันก็น่าจะดูแบบเต็มถนนมากขึ้นเลย
อ่า แต่ feel มันจะคล้ายๆนี่เหมือนกันนะไอตัว Revo ที่เป็นของ Pandem
อ่าอ่าจะเป็นสไตล์งั้นที่เราที่เราอยากให้มันออกมาก็เป็นสไตล์นั้นแต่ก็ยังยังคงความเป็นรถใช้งานได้เหมือนเดิม
อ่า ครับอ่าฮะตอนนี้ดูใช้งานง่ายท่อครับ เห็นโอ้ท่อเสียงเร้ามากอ้าวเหรอ
ท่อท่อเอ เอส ซี ท่อ เอ เอส ซี ใช่ลองดูเป็นปลายเป็น Akrapovic นะครับคาร์บอน
อ่าฮะ
อ่าแล้วก็ของน้าเดินตันเลทอะไรให้เรียบร้อย
อ่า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 หลักๆก็มีประมาณนี้
แค่นี้แค่นี้ที่เหลือก็ลายสติ๊กเกอร์ก็
แต่ทำไมเสียงมันเร้าจังอ่ะเสียงมันดูแบบ
เอ่อน้องวิน เสียงเล้านี่ วี แปด
เหรออันนี้คันนี้คือ
เป็นเครื่องยู แซด
วี แปด เลยเหรอ
ใช่เป็นเครื่อง ยู แซด เพราะว่าอเมริกันสไตล์มันต้องสไตล์นี้อยู่แล้ว
อ๋อนี่คืออ่ะเอาแบบตรงรุ่นให้มันอเมริกันเหรอ
ใช่คือคือด้วยความเป็นฟอร์ดอ่ะเราจะไปวางเจวางอะไรมันก็มันก็อาจจะแบบไม่ใช่อ่ะเข้าใจปะมันก็จะรู้สึกว่าต้องแบบอ่ะลองเปิดให้ดูอย่างน้อยต้องมี
อ่าฮะ
วี แปด อ่ะ
อ่ะแล้วทำไมทำไมถึงต้องถึงมาเลือกวาง วี แปด อ่ะ
เพราะว่าอย่างแรกเลยเนี่ยเครื่องเดิมพังไปเรียบร้อยแล้วมาถึงก็มันจริงจริงๆเครื่องเดิมมัน
เครื่องเดิมไปไหนฮะ
สองพันสอง
อือฮึ
อ่าแล้วเราก็ผมว่าใส่โบนะใส่
อ
เอฟ ห้าสิบห้า ใส่อะไรแล้วมันก็เรียบร้อยไปทุดงไปเรียบร้อยโอเวอร์ฮอนไปสองรอบก็เลยตัดสินใจวาง
ื ม อืม
ยู แซด เลยดีกว่าแต่ก็เป็นโปรเจกต์ในอนาคตว่าจะเซ็ตเทอร์โบเพราะว่า
แล้ว
ยู แซด ถามว่ามันก็ได้เสียงเครื่องเร้าระดับหนึ่งแต่แรงม้ามันยังแบบกับเขาเรียกว่าแรงม้ามันสองร้อยม้าแต่ว่าน้ำหนักมันโหสองตันกว่ามันหนักมากฟอร์ดเพราะคันมันใหญ่
อือฮึ อืม อ่า อ่า
ก็อยากจะเซ็ตนะก็ยุทุกวันเนี่ยบอกว่าอยากให้เซ็ตได้ได้ห้าร้อยม้าก็โอเคนะ
อ่า
สักห้าร้อยเนี่ยน่าจะสนุก
อ่าอ่า
เพราะพื้นที่เนี่ยยังดูที่วางเนี่ยมันจะเหลือเฟือเลย
มีมีก่อนหน้านี้มี Ford Ranger อย่างนี้วาง ยู แซด บ้างไหม
ผมน่าจะเป็นคันแรกผมไม่น่าจะเป็นคันที่สองในประเทศไทยคันแรกจะเป็น Mazda แต่เป็น body เดียวเป็นเป็นคัสซีเดียวกัน
อ่า อ่าฮะ
Mazda เขาวางวาง ยู แซด เหมือนกัน
อ่าฮะ
อ่าแล้วก็ผมน่าจะเป็นคันที่สองที่วาง ยู แซด
อ๋อ
อ่าก็วางมาตอนนี้ใช้มาเข้าปีที่สี่แล้วไม่มีปัญหานะ
เออทำไมดูพี่ทำแล้วจบจังวะ
ไม่ไม่มีปัญหาเลยไม่เคยมีปัญหาเรื่องเครื่องเลย
โป่งโป่ง คงเครื่องเออดูทำแล้วแบบจบดีอะ
ใช่จบเลยใช่ครับ
คนอื่นเขาจุกจิกจุกจิกเดี๋ยวต้องเจอนู่นเจอนี่
ก็ ก็ได้อู่รถแข่งเก่าที่ทำให้ก็เป็น ซี เอ็ม Motorsport แล้วมาเก็บงานที่กาลา เอ็น วัน ของพี่หนึ่ง
อืม
อ่า มาการเก็บงานสายไฟเก็บอะไรให้เรียบร้อยอีกทีหนึ่งครับประมาณนี้
อ่าฮะ งบประมาณในการวาง ยู แซด นี้เท่าไหร่พี่
ตีไปแสนหนึ่งรวมแปลงรวมหม้อนงหม้อน้ำเลยเรียบร้อยประมาณแสนเดียว
อืม
ก็โอเคราคารับได้
รวมเครื่องวะ
ลงเครื่องแล้วเรียบร้อย
เหรอโอ้เรานะแต่มันอย่างนั้นเป็นเป็นอาจจะเป็นยุคนั้นหรือเปล่าอันนี้กี่วางมานานยัง
แสนหนึ่ง ใช่ ก็สี่ปี
อ๋อ
สี่ปีละ
อันนี้ก็น่าจะประมาณแสนนิดๆนะ
ใช่ใช่ครับก็อย่างที่บอกก็โปรเจกต์ต่อไปก็ต้องขยับก็คืออาจจะต้องเซ็ตเทอร์โบให้มันแรงขึ้นหน่อยแต่อันนี้ถามว่าทุกวันนี้วิ่งสนุกแล้วแต่ว่าก็อย่างว่าก็ต้องยอมรับนิดนึงว่า
อ่า อ่า
body เรามันใหญ่มันอาจจะกินน้ำมันหน่อยมันจะไม่เหมือนแบบพวก
อ่า
อะไรนะ ยู แซด ไปวางใน บี เอ็ม ไปวางในเอ่ออะไร Cefiro อะไรต่างๆถูกป่ะเพราะอย่างว่า body มันหนักมันก็จะกินน้ำมันหน่อยก็วิ่งอยู่ประมาณสักสี่ห้าโลลิตรนะ
อืม
ก็ถือว่าเอาเรื่องแต่ว่าด้วยความที่เป็นอเมริกันเราก็แบบอย่างน้อยสตาร์ทเสียงเครื่องท่อมันเดินคู่ไปมันต้องมีเสียงแบบ
อ่าฮะ
นะสไตล์อเมริกันนะเนาะมันต้องแบบท่อคู่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อาจจะอารมณ์เปลี่ยนเลยนะ
ใช่อารมณ์เปลี่ยนเลยเพราะเมื่อกี้เบียร์ก็เอาลองไปขับแล้วเป็นไง
อ่า ใช่ใช่ใช่อารมณ์เปลี่ยนเลย
อ่า
มันไม่ใช่กระบะแล้วอะมันไม่ใช่กระบะแบบบ้านๆแล้วอะแล้วกดทีเสียงมันเร้าอะ
ใช่ใช่มันเป็นอีกสไตล์หนึ่งแล้ว อ่าเสียงมันเร้าใจมาก
อ่ะแล้วเดี๋ยวผมชอบเสียงอะแล้วรบกวนกดเสียงให้ดูอีกทีภายในมีอะไรไหมก็ไม่มีอะไรใช่ไหมเดิมๆอ่าฮะ
ใช่ ใช่ อะไรไม่มีอะไรก็ก็เปลี่ยนแค่เบาะอย่างเดียวเบาะก็เป็นเอ่อเบาะอิมเพรซ่า
อ๋อ
เพราะส่วนตัวชอบซูบารุอยู่แล้ว
นี่นี่ก็มีไงกระจุกกระจิกผมเห็นอยู่นะเมื่อกี้ผมยืมไป
จุกจิกจุกจิกธรรมดา
เป็นไฟไฟตรงประตู
<laughs> ไฟประตูของเล่นสั่งใน Shopee เอา
อ่าฮะ อ๋อ
แล้วก็เนี่ยก็มีหัวเกียร์แต่ว่าโล่งๆหน่อยนะ
อ่าฮะ
นี่ก็สดๆเลยจริงๆ
นี่
หัวเกียร์ดราก้อนบอล
อ่าอ่าลองเบิ้ลให้ฟังอีกสักหนึ่งรอบครับพี่
<laughs> ตรงรุ่น ไอหนึ่งรอบนะครับ
เสียงเล้าเลยฮะ โอเคเผื่อคนสนใจชุดตรงชุดแต่งพี่
ถ้ามีใครสนใจก็ติดต่อ Raceboyz ก็ได้นะครับบอกมาจาก
อ่าอ่า
Raceboyz เดี๋ยวราคาพิเศษให้นะครับหลังไมค์ได้เลยใช่ครับผม
อ่าก็ inbox มาแล้วกันนะสำหรับคนที่สนใจโอเควันนี้ขอบคุณพี่ต้นตากล้องเรซซิ่งเลยนะฮะตอนนี้ยังถ่ายรูปอยู่ไหม
ครับ ได้ครับขอบคุณมากเลยครับ ยังถ่ายรูปอยู่ครับ
รถทรงรถซิ่งนะก็ยังมีอยู่
ยังอยู่เหมือนเดิม
โอเคได้ครับโอเคขอบคุณพี่ต้นด้วยครับ
<laughs> ยังอยู่เหมือนเดิม ขอบคุณมากครับ Raceboyz ครับสวัสดีครับ